ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับ Brinkkty and
เฟรน
กลับมาแบบมีสาระกัน สาม คน คือคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของแชร์ประสบการณ์เที่ยวต่างๆ ในมุมมองของเรา สาม คนตั้งแต่ที่เราทำทริปเที่ยวมาว่าเรามีอะไรอยากจะมาแชร์จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังบ้างคำถามส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำถามยอดฮิตจากทางบ้านที่ส่งเข้ามาถามทั้งคนที่จะมี plan เที่ยวเร็วๆนี้ จะไปเที่ยวต่างประเทศ จะยุโรปเอเชียมาดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเรารวมข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาให้แล้ว ที่เราเลือกสองคนนี้มาเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้เราก็จะมีทริปด้วยกันที่เราจะไปเกาหลีด้วยกันแล้วก็เป็นเพื่อนที่คิดว่าบ่อยสุดนะกูกู
อืม
เออเราสามคนอะบ่อย
เราไปด้วยกันบ่อยสุดไม่ว่าจะทริปไทยทริปต่างประเทศก็ถึงนะ
อืม
ใช่เราก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์ในการแชร์มุมมองการเที่ยวกับเพื่อนด้วยนะคะ
เกิน
ก็ถ้าใครรอคลิปแนวแนะนำประสบการณ์การเที่ยวอยู่ก็กดไลค์ไว้เลยจ้า
ไลไว้ก่อน มุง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 
อันนี้เป็นคำถามที่คนถามมาเยอะมากว่าจัดทริปยังไงทำไมมันไม่ล่มแล้วคนมันได้เยอะขนาดนี้ คือเวลาเราจะจัดทริปทีเนี่ยคือมันต้องดูหลายหลายหลายองค์ประกอบด้วยเนาะคืออย่างแรกเลยคือเพื่อนต้อง strong นิดนึงคนรอบตัวต้องเป็นคนที่หนักแน่นกับคำพูดตัวเอง
อืม
ไปคือไปไม่ไปคือไม่ไป
คืออืม
พวกที่แบบว่า เอ้ย เดี๋ยวดูก่อนนะ
พอใกล้ๆเราเพิ่งมาบอกว่าไม่ไปแล้วอะไรเงี้ยคนนั้นอะครั้งหน้าเราก็จะแบบเอ๊ะ
หมายหัวไว้แล้ว
แต่ว่าก็ไม่ได้แปลว่าเฮ้ยไม่ชวนเลยก็อาจจะมีการชวนแต่ก็ไม่ได้จะคาดหวังอะไรมากคือมันก็จะมีสมาคมที่เขาเรียกว่าเป็นจุดเหนียวแน่นที่เฮ้ยมันไปไหนไปกันแต่อย่างแรกเลยเรารู้สึกว่ามันเริ่มจากว่าทุกคนอะทำงานแบบฟรีแลนซ์มีเวลาว่างค่อนข้างตรงกันเยอะมันก็เลยไม่ล่มคิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นปัญหาเบื้องต้นก็คือเรื่องวันแล้วก็เวลาที่ว่างตรงกันอย่างพวกเราอะไม่ต้องสงสัยคืออาชีพอะมันคล้ายๆกันซึ่งทุกคนอะมีเวลาพอสมควรมันก็เลยไม่ค่อยล่ม
แต่เรื่องรองอาจจะเป็นเรื่องที่ว่าถ้าเราไม่ไปทริปแรกอะเราจะโดนคัดออก
ใช่ก็คือเหมือนกูต้องคิดเลยตอนนั้นว่ากูจะไปหรือไม่ไปอ่ะ
คือต้องบอกเลย อืม
คือหลักๆคือเวลาจัดการเนี่ยมันก็มาอีกข้อหนึ่งนะเว้ยว่าเวลาไปอ่ะส่วนใหญ่ใครเป็นคนชวนแล้วมันเริ่มมันเริ่มยังไงก็คือมันต้องมีตัวตั้งตัวตีคือในกลุ่มเนี่ยจะให้ล่มไม่ล่มมันต้องมีตัวตัว
อืม
main ซึ่งตัว main อันเนี้ยต้องเป็นตัวจุดยืนที่แข็งแกร่งเราจะไปที่ไหนเราจะทำอะไรเราจะยังไงเราต้องบอกเพื่อนให้ได้ให้ครบอ่ะตัว main เนี่ยจะต้องจัดการในการลากทุกคนมาให้มันเป็นหนึ่งเดียวอันนี้มันจะทำให้ทริปอ่ะเป็นวงกลมมากขึ้นและหลังจากนั้นอ่ะมันก็จะง่ายแล้วโอเคส่งผ่านพาสปอร์ตคือต้องมีตัวที่จัดการให้ทุกอย่าง
คนนั้นก็คือจะเป็นสลันคือสลันอาจจะเป็นคนที่เป็นคนจองตั๋วหาตั๋วเก่งมากอันเนี้ยคนเนี้ยคือบอกเลยว่าหาตั๋วเก่งมากจริง
ใช่ ที่เรามอบหมายหน้าที่เนี้ยคือถ้าเวลาเราแบ่งกันอันนี้คือยกตัวอย่างกลุ่มเรานะสลันจะเป็นคนที่รอบคอบมากแล้วก็จะเป็นคนที่เลือกจองช่วงที่คุ้มที่สุดซึ่ง trick นางนางก็จะมี
ๆอืม ใช่
trick อยู่ว่าเวลาเราดูตั๋วเครื่องบินอะมันบอกว่าให้เช็ควันอังคารจะถูกคือเอางี้นะเวลาทริปจะล่มไม่ล่มอะมันต้องดูคนในกลุ่มด้วยห้าคนไปไม่มีใครทำอะไรเลยล่ม
อ่ะอันนี้ล่ม
ลม
อ่ะมันต้องมีตัวตั้งตัวตีก่อนแล้วต้องมีคนที่แบบคอยจัดการให้อย่าไปคาดหวังว่าห้าคนอ่ะจะจัดการด้วยกันหมดเลยเป็นไปไม่ได้ต่อไปนะคะก่อนที่เราจะไปขายเพื่อนเนี่ยเราก็ต้องย้อนกลับไปพูดเรื่องว่าแล้วเวลาปกติเราไปอ่ะเราเลือกประเทศกันยังไงเพราะว่าหลายคนหลายความคิดหลายความชอบเราจะมาเจอกันที่ตรงกลางเวลาเราเลือกเนี่ยเราก็จะถามกันก่อนเลยว่าโอเคทริปเนี้ยช่วงเวลาเนี้ยอยากไปที่ไหนสมมติว่าทุกคนบอกโอเคทุกคนว่างตรงกันในช่วงเวลานี้
ใช่
step ต่อไปเราก็จะไปดูว่า season เนี้ยเราควรไปเที่ยวที่ไหนได้บ้างว่าเราอยากได้ไวท์ไหน
อืม
หนาวเย็นหรืออยากได้แบบ summer อันนี้ก็จะเป็น vibe ที่เราเลือก คืออยากจะบอกทุกคนว่าเวลาจัดทริปอะสำคัญเลยนะ คือให้ดู season ที่ถูกต้อง แล้วจะรู้สึกว่าการไปครั้งนั้นอะไม่อ่อมไม่แก่ เพราะบางทีเราไปแล้วเจอในช่วงที่แบบอากาศร้อนมาก
อืม
หรือว่าแบบฝนตกหนักมากคือมัน
เออ
อืม
ทำให้ทริปนั้นอะไม่สนุกไปเลย อย่างตุรกีอะเราเลือก
อืม
season ที่ดีมากๆเลยนะ ที่เราได้
เฮ้ย
ใช่
เห็นอย่างนั้นอะ
อันนั้นดี
เออใช่เช่นการที่เราไปขึ้นบอลลูนเราอยากไปขึ้นบอลลูนใช่เปล่าถ้าเราไปในหน้าที่มันแบบเฮ้ยเสี่ยงว่ามันจะขึ้นได้ไม่ได้อันนี้คือมันถือว่ามันไม่คุ้มแล้ว
ถ้าสมมติเราแนะนำอะถ้าเพื่อนๆจะเที่ยวเอเชีย season มันก็จะไม่ได้ต่างกันมากอย่างญี่ปุ่นเกาหลีอะถ้าเราแนะนำสุดนะที่เราไปมา
อืม
จริงๆเมษาพฤษภาถ้าแบบเริ่มธันวารู้สึกว่าเริ่มหนาวไปแล้ว
เราชอบไป spring กับ autumn เดือนสามเดือนสี่ ห้าบางทีมันจะเริ่มไปปลายมันจะออกแบบฝนตกแล้วเว้ย
โกรนๆอืม
แล้วหก เจ็ด แปดเนี่ยงดเก้าสิบเนี่ยจะสวยมากเพราะมันจะเป็นช่วงที่เป็นแบบใบไม้เปลี่ยนสีแล้วก็สิบเอ็ดก็จะเริ่มหนาวแล้วก็หลังจากนั้นอะถ้าสิบสองคือถ้าใครอยากได้
อันนี้
season บรรยากาศหน้าหนาวอันนี้ก็อาจจะต้องไปเลือกเมืองที่เหมาะด้วยแต่ว่าอยากจะบอกว่าถ้าไปเที่ยวช่วงที่หนาวมากๆอย่างเกาหลีอะเป็นไงตอนนั้นกูใช้ชีวิตไม่ได้เลย
เดินแวะทุกร้านเพราะว่ามันไม่สามารถออกมาใช้ชีวิตได้จริงๆเว้ยมึงจะช็อปอะไรมึงไม่สนุกแล้วอะ
ส่วนยุโรปแนะนำช่วงไหนไหม
คือยุโรปอะไม่ควรไปหน้าร้อนมากที่สุดซึ่งหน้าร้อนมันจะอยู่ประมาณเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดคือหกอะยังโอเคแต่เจ็ดแบบไม่ไหวแล้วอะคือมันร้อนในชนิดที่ว่ามันร้อน feel feel ไทยเว้ยแล้วมัน heat และยุโรปอะต้องยอมรับว่าส่วนมากอะถ้านอนโรงแรมโอเคมีแอร์แต่ถ้านอนพวก Airbnb อะคือไม่มีแอร์เลยคือช่วง summer ที่รู้สึกว่าน่าไปมากที่สุดอะก็คือเดือนห้าเดือนหกแล้วก็ช่วงหน้าฝนก็ไม่ควรไปช่วงที่แบบมันจะเข้าหน้าหนาวอะอย่างเดือนเก้าอย่างเงี้ยเดือนเก้าคือฝนตกแล้วทุกอย่างมันแห้งใบไม้มันแห้งคือมามันก็ไม่ได้เจออะไรนอกจากแบบใบไม้แห้งๆแล้วก็แบบแฉะๆเปียกๆชื้นๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะไปก็คือต้นปีอย่างช่วงที่บิงไปสวิตเดือนสี่อย่างเงี้ยคือ
อืม
เดือนสี่
สวยเลย
สวยมาก
เออ
ใช่
สวยมาก
อย่างแบบช่วงปลายปีช่วงคริสต์มาสมันก็จะได้อีก vibe หนึ่งไปเลยอันนี้ก็แนะนำ
ส่วนประเทศอื่นอย่างในพวกแบบ Southeast Asia อย่างถ้าช่วงเนี้ยที่ฮิตก็จะมีเวียดนามใช่ไหมเวียดนามเนี้ยคือเราจะบอกว่ามันอากาศค่อนข้างเย็นกว่าที่ไทยอยู่แล้วแต่ว่าถ้าช่วงที่เหมาะอะอย่างที่เราไปมาล่าสุดดานังอะเราแนะนำว่าให้ไปช่วงเดือนกุมภาเป็นต้นไปอะจะสวย
ใช่ อืม
สองถึงสี่ ประมาณเนี้ยกำลังสวยเพราะว่าก่อนหน้านั้นถ้ามันหนาวมากมันจะไม่
มัน
อืม
เห็นอะไรเลย
ก็จะเป็นหมอก
เออมันหมอก
โดยส่วนตัวเราแนะนำคร่าวๆประเทศที่ฮิตๆอะก็ประมาณนี้ที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์แต่จะบอกว่าถ้ายุโรปไปถูกช่วงอาจจะสวยมากอ่ะฤดูกาลอะสำคัญสุดอยากให้ทุกคน
อืม
อืม
มองว่าฤดูสำคัญสุดแล้วค่อยมาเลือกว่าแบบ location ไหนแล้วก็ค่อยไปจัดทริปด้วยกันอันนี้คือจะได้คำตอบที่ว่าเฮ้ยเราควร
อืม
ดีที่สุด
ไปตอนไหนต่อไปพอเราได้ประเทศแล้วแล้วเวลาเราเลือกสถานที่เที่ยวเราเลือกกันยังไง
สถานที่เที่ยวอย่างแรกเราก็จะเลือกในสิ่งที่มันเป็น tourist spot ก่อน
คืออย่างบางอันที่เป็น tourist spot อะถามว่ามันควรไปไหมก็คือสำหรับบิงบิงรู้สึกว่าไหนๆไปแล้วมันก็ต้องไป
ถ้าไปครั้งแรกอะควร
ใช่คือเอาให้ให้ให้
เออ
ไป
เห็นหน่อย
เราก็จะมาเลือกคุยกันในกลุ่มอีกทีว่าโอเคตรงเนี้ยไปไหมไปหมดไหมแต่ถ้าบางทีคือถ้าคนไหนไม่อยากไปบางคนเขาก็จะแยกว่าเอองั้นกูไม่ไปนะ
อ่าไม่ไป
อืมอืม
ยึดคติว่าเวลาไปเที่ยวด้วยกันเป็นกลุ่มอ่ะมันไม่จำเป็นที่ทุกคนอ่ะจะต้องถ่อไปที่เดียวกันหมดหลักๆอ่ะพอเราได้ location หลักๆที่เราจะไปแล้วต่อไปเราก็จะมาดูว่าพวกคาเฟ่ที่เราจะเพิ่มในแต่ละวันหรือ location ไหนที่ช่วงนี้มันมา
คือปกติอะเราจะใช้แฮชแท็กหา เช่นสมมุติเราจะไปเกาหลี จะไปย่านซองซูอย่างเงี้ยเราก็จะ search ซองซูคาเฟ่ซึ่งพอเวลาเราหาเนี่ยเราก็จะดูว่าเอ้ยที่ไหนดูน่าสนใจ พอกดเข้าไปเราก็จะไปดู ไอ จี ของคนนั้นด้วย คือบางทีเขาอาจจะไม่ใช่เพจดัง แต่ว่าเขาเป็นคนที่ชอบแบบถ่ายรูปคาเฟ่
Real user
เออเป็น real user คือเวลาเลือกดูอ่ะจะไม่ดูตรง top post จะดูตรง recent top post เพราะว่ามันก็จะเป็นคาเฟ่อันใหม่ๆ แบบปีใหม่ๆที่มันขึ้นมา ถ้า top post อะบางทีมันจะเป็นแบบคาเฟ่ที่แบบคนฮิตอยู่แล้ว คือบางอันอ่ะมันไม่ได้ดังมาก
อืม
แต่ว่ามันสวยอะไรเงี้ย พอเราเจออย่างนั้นเราก็จะแคปไปให้เพื่อนดูว่าแบบเอออันนี้โอเคไหมนู่นนี่นั่น
พอเราได้ที่ที่เราจะไปเราก็ต้องไปดู location ว่าเฮ้ยแต่ละที่อันเนี้ยมันไกลกันไหมก็อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะไปดูตาม TikTok อ่ะอันนี้กูก็ชอบดูนะเวลาแบบ
เออเออกูก็ชอบดู
เออเออหลังๆคน
เออ
TikTok
ลง TikTok เยอะ
ชอบดูแบบเวลาคนประเทศนั้นอะมันก็จะเป็นแบบอะไรที่ค่อนข้างอัปเดตเราก็จะเลือกไปตามนั้นเมื่อกี้นะคะเราก็พูดไปถึงเรื่องของเกาหลีมาหลายรอบแล้วเรา
เออ
อืม
มีอย่างหนึ่งที่เราอยากจะมาแนะนำทุกคนนะคะเป็นโปรโมชั่นเรียกได้ว่าโปรโมชั่นดีๆไหม
โปรโมชั่นดีๆของวัตสัน
สำหรับใครที่อยากไปเกาหลีช่วงนี้มาทางนี้เลยค่ะอย่างเร็วๆนี้เนี่ยแคมเปญล่าสุดของเราคือเดี๋ยวเราจะมีไปเที่ยวเกาหลีกับแฟนคลับทั้งหมดสามคนนะคะซึ่งเป็นอะไรที่แบบใหม่สับมากๆคือไม่เคยทำ
แล้วก็
ไม่เคยทำ
เหมือนกันต้องขอบคุณทาง
อืม
Rejoice ที่สนับสนุนกับแคมเปญนี้นะคะแต่ใครที่ไม่ได้ไปกับเราเพราะว่าเราเลือกผู้โชคดีสามคนไปเรียบร้อยแล้วเขายังมีกิจกรรมดีๆอีกอันหนึ่งนะคะจากทาง Rejoice ไปเกาหลีเหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งข้ามดู
ใช่
ดู
กันก่อน
ดูก่อนดูก่อนเขาแจกจริง
ก่อนเออ
กติกานะคะคือซื้อ Rejoice ทรี in วัน เค Series สูตร Korean Jeju Rose และ Korean Lavender Bloom สองขวดที่วัตสันสูตรไหนก็ได้นะคะจะแชมพูหรือว่าครีมนวดก็ได้
เฉพาะสมาชิกวัตสันคลับเท่านั้น ใครไม่มีบัตรวัตสันคลับเนี่ยกำเงิน ห้าสิบ บาทแล้วไปสมัครด่วนๆนะคะ แค่บอกเบอร์โทรตอนจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ แล้วก็เก็บใบเสร็จไว้เป็นหลักฐาน จากนั้นเนี่ยก็กลับบ้านไปรอฟังข่าวดีได้เลย
ผู้โชคดีจากการซื้อรีจอยได้ตรงตามเงื่อนไขนะคะ ก็จะได้รับรางวัลเป็นทริปเที่ยวเกาหลี ห้า วัน สาม คืน คนละ หนึ่ง รางวัล รางวัลละ สอง ที่นั่ง โดยรีจอยและวัตสันเนี่ยจะแจกทั้งหมด ห้า รางวัลเลย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองห้าหกเจ็ด เท่านั้นนะคะ
ไม่ใช่แค่ซื้อเยอะมีสิทธิ์เยอะแต่ว่าต่อให้เราซื้อไปเนี่ยไม่ใช่ผู้โชคดีแต่เราก็ยังได้ Rejoice กลับไปใช้ที่บ้านแชมพูเขาดี
ใช่บอกเลยว่าใช้แล้วใช้แล้วสองตัวนี้คือดีมาก
เอาใช้แล้วเป็นไง
วันนี้ก็ใช้มาด้วยนะคะ และใครที่ชอบกลิ่นดอกไม้อะตอบโจทย์แนะนำเลย
อืมซื้อไปก็ไม่เสียดายแน่นอนอย่างเขาจะมีสองสูตรนะคะสูตรที่เฟิร์นถือนะคะ Korean Jeju Rose นะคะจะเป็นสูตรสีชมพูแล้วก็สูตรสีม่วงนะคะอันนี้เป็นสูตร Korean Lavender Bloom นะคะสูตรที่ปอมถือค่ะซึ่งสองสูตรนี้ของ Rejoice นะคะเขาจะเป็นกลิ่นอายของเกาหลีนะคะช่วยให้ผมนุ่มลื่นถึงสี่สิบแปดชั่วโมงมีตัวช่วยฟื้นบำรุงผมนะคะทำให้ผมเนี่ยหอมยาวนานใช้แล้วผมหอมมากทั้งสองสูตรกลิ่นไม่เหมือนกันนะคะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันค่ะ
คืออย่างปอมอะเป็นคนผมแห้งใช่ป่ะ แล้วสูตรเนี้ยเขาจะช่วยให้ผมนุ่มลื่น และอีกอย่างคือกลิ่นหอมลาเวนเดอร์อ่อนๆนะคะ ใครที่ชอบกลิ่นดอกไม้เนี่ยปอมแนะนำเลย ใช้คู่กันแชมพูกับครีมนวดรับรองว่าแบบผมนุ่มลื่นแน่นอน
ส่วนเราสองคนอาจจะชอบเป็นสูตรนี้นะคะเป็น Korean Jeju Rose Edition นะคะอันนี้คือส่วนตัวรู้สึกว่ากลิ่นมันหอมหวานๆแบบ
กลิ่น
อืม
ละมุน
เหมือนดอก
อ่าอ่าอ่า
อ่ะ
กุหลาบเออ
อ่ะใครชอบ feel นี้แบบเป็นดอกกุหลาบก็ไปช็อปตัวนี้นะคะมาใช้กันได้เลยค่ะใครอยากตามนะคะแล้วก็อยากร่วมกิจกรรมสนุกๆกับทาง Rejoice กับวัตสันนะคะก็ไปซื้อตัวนี้แล้วก็มาร่วมกิจกรรมกันได้เลยจ้า
และคำถามที่นิยมอีกอย่างหนึ่งก็คือคนชอบถามว่าเราจัดการเงินกันยังไงเวลาไปเที่ยว โอเค อย่างแรกนะ เราก็จะมีคนหนึ่งที่ออกไปก่อน แต่เงินที่เงินสดที่ต้องใช้อ่ะ มันจะเป็นการรวมเงินกองกลาง สมมุติว่าอย่างเป็นทริปเวียดนามล่าสุดเราจะบอกว่าลงมาเลยสมมติร้านดองลงลงลงมาเวลาไปจ่ายในร้านที่มันไม่สามารถจ่ายบัตรได้ หรือว่าเป็นร้านที่แบบเฮ้ยเราใช้เงินสดเงินกองกลางเราก็จะจ่ายตรงนี้ไป แล้วก็ลงเป็นวันๆไป แล้วก็จะใช้จากตรงนี้ ถ้าหมดอ่ะเราก็จะหารคืนกัน
อืมการลงเงินกองกลางมันก็จะง่ายคือมันไม่ต้องมานั่งแบบควักควักหารหารกันอีกทีนึง
ถ้ากลัวว่าแบบจบทริปแล้วมันจะคิดเงินยากก็ทำแบบตอนเราไปอังกฤษ อย่างตอนนั้นอะเมลก็จะเป็นคนออก แต่ว่าจะเคลียร์เป็นวันเลย จบวันก็เคลียร์แล้วก็โอนให้เมลไปอ่ะอีกวันเมลจ่ายก็คือเคลียร์เป็นวันๆอันนั้นก็จะไม่ค้างกลับมาก็ไม่ต้องคิดเยอะ
อืม
คืออย่างอันเนี้ยมันจะเป็นวิธีที่กลุ่มเราใช้นะคะ ก็ถ้าใครแบบเออไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันแบบเพื่อนมีความชอบเหมือนกันใช้เงินไม่ได้ต่างกันมาก เป็นวิธีที่ work แต่บางคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้กินอันนี้อะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีความแบบความซับซ้อนเข้าไปอีกเรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้มันแฟร์เลยแบบเป๊ะๆเลยปอมมีแอปมาแนะนำ
เออ
ใช่ ชื่อแอปว่า Splitwise นะคะ คือแอปเนี้ยดีมาก คือมันจะ add คนเข้าไปเลยใช่ป่ะว่าแบบสมมติทริปนี้มีเฟิร์นมีบิงมีปอมสามคน
ใช่
แล้วคือเหมือนมันจะกดได้ว่าอันเนี้ยใครจ่าย แล้วใครกินอันนั้นบ้างอะคือในแอปมันจะคิดมาให้เลยว่าสุทธิแล้วอะเราต้องคืนเงินให้ใครเท่าไหร่
อืม อีกเรื่องหนึ่งที่คนถามมาเยอะมากอะค่ะ ก็คือวิธีจัดเสื้อผ้าก็คือพวกเราอะจัดยังไงให้เข้ากับสถานที่ท่องเที่ยวจะจัดกระเป๋าแบบกลุ่มหรือแบบเดี่ยว ซึ่งจริงๆแล้วอะเวลาไปทริปหลายคนอะด้วยความที่เราเป็นแบบเพื่อนสาวเหมือนกันอะอะไรที่มันแชร์กันได้อะก็จะแชร์เช่น อย่างแรกก่อนแบบพวกที่ม้วนผมที่หนีบผม cleansing foam ล้างหน้าอะไรเงี้ยบางทีก็เออใช้ด้วยกันได้
ไดร์เป่าผม
แล้วก็เสื้อผ้าบางอย่างก็บางทีก็แวร์วนไปเหมือนกันนะเออ
<chuckles>
ล่าสุดเราไปเวียดนามอ่ะเราซื้อกันแค่คนละเจ็ดโลเพราะเรารู้สึกว่าคือถ้าเราซื้อกันทุกคนอ่ะมันเปลืองเงินโดยใช่เหตุเว้ยเพราะว่าคนนึง่มันต้องเพิ่มมาอีกแบบสองสามพันอ่ะ
ใช ใช่ และอีกอย่าง
อืม
เออ
หนึ่งคือ ถ้าเราโดยสารแบบว่ารถอย่างเราเช่ารถตู้ใช่เปล่าเราจะเอากระเป๋าใหญ่ไปเจ็ดใบอะมันมันมันค่อนข้างยากอะเพราะว่ารถมันก็ใส่ไม่พอแล้วมันก็ดูเทอะทะไปหมดเราก็จะแบ่งกันใช่ไหมแล้ว
มันไม่ไหวเออ
อืม
ก็บิงก็จะเป็นคนที่แบบเออเสียสละบอกว่าซื้อน้ำหนักอันนี้ไปเลยยี่สิบโลของอะไรที่ต้องโหลดอะเอามารวมไว้ในใบนี้อะไรอย่างเงี้ยอย่างไปยุโรปอย่างเงี้ยเราก็จะ
เออใช่
fitting กันก่อนใช่ไหมว่าเราจะใส่เสื้อโค้ทตัวนี้หรือว่าอะไรเพื่อนก็จะรู้แล้วว่าอ่ะบิงมีตัวนี้เฟิร์นมีตัวนี้ภายในทริปอะเราก็จะเอาเสื้อโค้ทเพื่อนมาใส่เพราะบางทีเราก็ไม่ได้อยากใส่เสื้อโค้
อืม
เออ
ทซ้ำๆอันเนี้ยก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่เราอะแชร์เสื้อผ้ากันด้วยในกรณีที่ว่าเราไปแบบเมืองหนาวแล้วเสื้อโค้ทมันหนักหรือว่า item อะไรที่มันหนักๆเราก็แชร์กันด้วย
วิธีสำคัญเลยคือเราต้อง fitting ก่อนไป
อืม
อันเนี้ยดีเพราะปกติเวลาบิงทำบิงจะมีเผื่อวันวันว่าแบบเฮ้ยเราจะต้องเก็บกระเป๋าก่อนโดยเฉพาะคนที่ชอบแต่งตัวนะ
อืม
อืม
คือการที่เราหยิบไปหมดอะโดยที่เราไม่รู้เราจะใส่อะไรอะมันจะจับไฉยิ่งทริปกระชั้นชิดแต่พวกเราจะไม่ค่อยมีเวลาในการจัดกระเป๋าเราก็จะเป็นคนทำทริปแล้วเราก็จะบอกเพื่อนเลยว่าอ่ะ
มัน อืม
day หนึ่งชุดสีสัน day สองชุดยังไงลูกไม้ earth tone อะไรเงี้ยคืออัน
Earth tone
เออ
เนี้ยมันก็จะง่ายสำหรับเพื่อนที่ไม่ค่อยมีเวลาแล้วเขาจะได้เก็บกระเป๋าให้แบบลงลงไปในทิศทางเดียวกัน
อืม
คืออย่างที่เวียดนามล่าสุดอะมันเป็นการวางแผนที่แบบค่อนข้างกระทันหันชอบมากที่บิงพิมพ์มาก็คือบิงแบบวันแรก earth tone วันที่สองสีสันวันสามชิลๆคือเราก็จัดตามบิงหมดเลยคือไม่ดูแล้วว่าไปไหนแต่คือ earth tone โอเคหยิบสี earth tone
ใช่แต่คือจริงๆแล้วมันก็จะมีสมาชิกคนหนึ่งที่เราบอกแล้วว่ามันอะมีหน้าที่แค่จ่ายตังค์แล้วก็ไปทริปถึงแม้ในไลน์กลุ่มมันก็อาจจะยังไม่ได้อ่านซึ่งมันก็เป็นคนที่สามารถตาชบนบานาฮิลได้
อืม
ก็ย้อนกลับไปดู
นางหนึ่งนางหนึ่ง
เราก็รู้สึกว่าเออง่ายขึ้นแล้วก็กลายเป็นว่าเวลาไปเที่ยวทุกครั้งอะรูปที่ถ่ายกลุ่มออกมามันจะดูเหมือนอุ้ยกูนัดกันไปหมดเลยอะ
เออมัน match กันไปหมดเลยทั้งที่แบบจริงๆเราก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่แค่มันมี
อืม
dress code ที่เพื่อนพิมพ์มา
เรื่องต่อไปนะคะก็คือหลายคนอาจจะถามว่าเวลาไปเที่ยวนานๆนะอย่างทริปที่เราไปมาแบบเฮ้ยหลักสิบยี่สิบวันเวลาไปพวกยุโรปหรืออะไรเงี้ยเราทำยังไงให้มันครอบคลุมหมดคืออย่างแรกเลยคือเรารู้สึกว่าเราต้องแบ่งมาเป็น
อืม
location หลักๆก่อนต้องมีจุดหลักแล้วสอง
อืม
สาม สี่อ่ะคือเราอยากจะไปที่ไหนเราต้องมาตกลงกันว่าเราอยากไปที่ไหนบ้างอย่างตอนไปอเมริกาคือเราก็จะเช็คเลยว่าอย่าง location นึงไป location นึงอ่ะเฮ้ยมันขับรถนานมากเพราะฉะนั้นการอยู่ขั้นต่ำอ่ะมันก็ควรจะอยู่ที่เมืองนั้นอ่ะสัก สองถึงสาม วันไม่ให้เหนื่อยจนเกินไปแล้วก็จะแบบโอเคงั้นอยู่แค่สองคืนพอก็เอาเวลาไปอยู่ที่เมืองอื่นตาม
อืมอืม
location ที่เราอยากไปเยอะที่สุดคือถ้าเราไม่จัดหมวดหมู่พวกนี้ก่อนนะแล้วเราจองไปเลยอ่ะมันก็จะมีปัญหาตามมาคือเราจะต้องไปเร่งหน้างานว่าเราควรจะอยู่ที่เนี่ยแค่แป๊บเดียวแต่หลักๆเรารู้สึกว่าคำถามเนี้ยที่แบบว่าหลายหลายคนสนใจถามมาคืออย่างบางทีเราย้ายเมืองบ่อยๆแล้วเรามีวิธีจัดการยังไงอาจจะเป็นแค่เรื่องเล็กๆอย่างเช่นกระเป๋าเราทำยังไง
กระเป๋าเออ
อืม
เราก็จะแนะนำนะคะคืออย่างที่บิงไปมาบิงจะรู้สึกว่าการที่เราจองเป็นพวกโรงแรมมันจะง่ายกว่ามันจะง่ายกว่าตรงที่ว่าเราสามารถเก็บกระเป๋าได้เลยแต่ว่าการที่เราเช่า Airbnb อ่ะปัญหาคือมันจะไม่มีที่เก็บกระเป๋าให้
ใช่ คือ Airbnb หลังๆอะรู้สึกว่ากฎมันค่อนข้างเยอะแล้วถ้าให้คิดจริงๆแล้วราคาที่จองกับราคาที่เราจ่ายจริงๆอะเหมือนมันรวม
เออ
fee รวม cleaning fee ทุกอย่างคือมันเยอะมากๆหลังๆเราก็เลยแบบเลือกที่จะจองโรงแรมมากกว่า
ถั่วๆกัน
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วอะอันเนี้ยแนะนำส่วนตัวก็คือมันจะมีกรุ๊ปนะ แบบสมมติเราไปอเมริกาจริงๆมันก็จะมีคนไทยในอเมริกามันก็จะมีคนไทยในฝรั่งเศส
อืม
ซึ่งเขาเป็นคนไทยที่แบบคือเขามีที่พักอยู่ที่นั่น หรือเขาสามารถแบบว่าเออให้เราฝากกระเป๋าและเก็บเป็นวัน
แต่ว่าถ้าเราคิดว่าถ้าการทำ road trip จริงๆอะเรื่องการหาที่ฝากกระเป๋าเป็นจุดที่สำคัญมากๆเพราะว่าบางทีมันจะเป็นปัญหาในการว่าเฮ้ยเราจะเอายังไงต่อดีกับกระเป๋าเรา
ๆอืม
อืม
ใช่แล้วค่าค่าฝากกระเป๋าจริงๆมันก็ไม่ได้ถูกนะเว้ยที่เราจ่าย
เออใช่มันก็เลยโยงมาถึงว่าเฮ้ยเวลาจัดกระเป๋าเราก็ต้องคิดว่าอันไหนไม่จำเป็นอะมันต้องเอาออกโอเคแอปพลิเคชันที่แนะนำสำหรับคนที่อยากไปเที่ยวเราจะเลือกเป็นประเทศหลักๆเราก็จากประสบการณ์ที่เราคิดว่ามันจำเป็นกับคนที่
อืม
อืม
ไปเที่ยวนะอ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มแนะนำของเราก่อนถ้าใครไปเที่ยวเกาหลีเราอยากให้ทุกคนโหลดแอปที่ชื่อว่า Naver นะคะคืออยากจะบอกว่าอย่างหลายๆประเทศอะที่ไม่ใช่ยุโรปหรือไม่ใช่แบบฝั่งอเมริกามันจะไม่สามารถใช้ Google Map ได้ขนาดนั้นเขาจะมีแอปของเขาถ้าการที่เราใช้แค่แอปเขามันจะรู้เยอะมากๆเลยอย่างบิงชอบแอป
ใช่แบบจีนก็ไม่ได้
Naver ของเกาหลีมากเพราะว่าบางทีเราอยู่ตรงไหนอะมันเลื่อนขึ้นมาเป็น review คาเฟ่แต่ว่าเขาจะไม่ได้
อืม
review แบบเหมือน Google นะคือมันจะละเอียดมากๆรูปมันจะเห็นหลายมุมอะแล้วเราชอบมากๆคืออันเนี้ยมันจะตัดสินใจง่ายมากว่าเราควรจะไปคาเฟ่ไหนต่อให้จะไม่ได้แบบนั่งรถหรือยังไงก็ตามคือควรมีติดเครื่องไว้เลยดีมากแล้วก็ถ้าอย่างไปจีนอย่างล่าสุดเราไปก็แนะนำว่าจีนอะคือเขาแบนพวกแอปของ
ฝั่ง
Google ทั้งหมด
ลาว
อเมริกาใช่
ทั้งหมดเออซึ่งทีเนี้ยเราก็ต้องโหลดแอปอยากจะบอกว่าให้ทุกคนเปิดโรมมิ่งอย่าไปซื้อซิมที่นู่นเพราะว่าจะใช้แอปอะไรไม่ได้เลยนะคะอย่างแอปพวกแบบแผนที่ที่แนะนำคือเขาก็จะใช้ไปตู้อันนี้ต้องมีโหลดไว้เป็นดู
อืม เออแอปไปตรง
map เพราะว่าดู Google Map ไม่ได้เลย
อืม
แล้วก็จะมีแอปที่เขาไว้ review คาเฟ่ก็คือแอปสีส้มๆอันนี้
คือแอปนั้นดีมาก คือเราอะเป็นคนหนึ่งที่ใช้ตอนอยู่จีนเว้ย จริงๆมัน worldwide มาก มันเป็นแอปที่คนจีนใช้ไม่ว่าคนจีนจะไปเที่ยวกรุงเทพหรือไปเที่ยวที่ไหนอะพอ search ไปปุ๊บสมมติอยู่เซี่ยงไฮ้มันก็จะ track ว่าเราอยู่เซี่ยงไฮ้เขาก็จะแยกมาให้เลยว่า คาเฟ่ตรงนี้น่าไปร้านอาหารน่าไปแล้วมันเป็นแอปที่คนจีน review เว้ยใช้กัน
อันนั้นมีประโยชน์มากเราได้ที่ใหม่ๆโดยที่แบบไม่ซ้ำคนอื่นเลย
เออใช่
ใช่เออเป็นที่ใหม่ๆจริงๆ review แม้กระทั่งเครื่องสำอางอะ
อีกอันนึงก็ถ้าไปจีนก็จะมีพวก Alipay คือแต่ละอันมันก็จะไม่เหมือนกัน
เออ
อืม
อย่างอันนั้นนะคือแนะนำว่าต้องมีติดไว้เลย แล้วก็ตีตี้ดีนะกูเพิ่งรู้ว่า
ตีตีเออตี
เออ
มันถูกมากอ่ะ
ตีใช่ถูกมากปัญหาคือเราจะไม่สามารถคุยกับคนขับได้เข้าใจปะ
เออใช่
มันคือมันก็พิมพ์ได้อย่างเดียวเพราะเขาเขาโทรหาเราไม่ได้เว้ยเราก็ต้องดูจุดนัดพบให้มันดีๆแต่มันเป็นแอปที่ดีจริงๆนะกูก็ใช้เหมือนแบบมันถูก
เออ
อย่างไปยุโรปอะหลักๆการเดินทางอะเราจะใช้รถไฟซึ่งแอปที่หารถไฟอะก็คือสำคัญมากก็คือจะมี โอ ไม โอ ที่แบบใช้ยุโรปได้แล้วก็เพิ่งรู้ว่าใช้ที่อังกฤษได้เหมือนกันเพราะว่าอย่างตอนนั้นที่ไปอังกฤษแล้วจองตั๋วรถไฟอะดีมอะหาในแอป
อืม
Trainline แล้วเราอะลองดูใน
อืม
โอ ไม โอ ให้ซึ่งเปรียบเทียบราคากันอะแบบ โอ ไม โอ ถูกกว่าซึ่งตอนนั้นมันต่างกันแบบสองสามพันอะเออเราก็เลยรู้สึกว่าควรมีไว้แบบสองแอปเลยเพื่อเปรียบเทียบราคากันว่าอันไหน work กว่ากัน
อ๋อแล้วปอมอะก็จะใช้แอปรถไฟที่ชื่อว่า เอส เอ็น ซี เอฟ คือ เอส เอ็น ซี เอฟ อะมันจะเป็นแอปของฝรั่งเศสเว้ยมันสามารถเช็คตารางได้หมดเลยเหมือนที่ที่เราไปกันอะจะไปไหนตารางเวลามันก็เหมือนกับที่เฟิร์นบอกไปก็คือสามารถซื้อในนี้ได้เหมือนกันแล้วก็อย่างเวียดนามถ้าใครไปเนี่ยก็สามารถใช้
อืม
Grab ได้เลยในการเรียกรถสั่งอาหารคือสะดวกมากเพราะว่าเวียดนามเขาใช้แอปเหมือนบ้านเรา
อืม คืออย่างหลายคนก็สงสัยว่าเฮ้ยเราซื้อบัตรดิสนีย์ที่ไหนหรือว่ายังไงปกติเวลาเราจองอะเราก็จะจองผ่าน Klook คือจองผ่านพวกแอปอย่างเงี้ยมันง่ายกว่า
อืมอืม
แต่อย่างบางอันอะคือมีคนถามกูเยอะมากตอนที่กูไป
อืม
Universal ว่ากูจองยังไงให้เข้าไปได้
เออ
คือบางอันมันยากเกินจะบอกว่าแบบบางทีอะต้องไปล่วงหน้าแบบไปจองล่วงหน้า สองสาม เดือน อย่างสวนสนุกมันเป็น destination ที่หลายคนอะไปต่างประเทศต้องไปอยู่แล้วคือบิงก็เพิ่งไปรู้ว่าเฮ้ยบางทีอะในสวนสนุกอะมันมี
อืม
activity ให้เราทำเยอะมากๆเว้ยที่เราไม่รู้
เออ
อย่างใครไปรอบสองรอบสามแล้วมึงจะมึงจะไม่รู้เลยเว้ยว่ามันมีแบบไปกินข้าวกับกับตัวแบบ
ไอใน
อ่า
character ใน
ปราสาทเออ
อ่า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 
ปราสาทแล้วก็
เออ
จะได้ไฮไลท์เป็นจุดชมวิวตรงพลุด้วย สมมติพอเราซื้อบัตรมาแล้วเราต้องไปซื้อผ่านในแอปเขาต่ออะซึ่งมันหมดเร็วมากๆคืออยากจะบอกทุกคนว่าถ้ามีโอกาสอะลองดูนะคะอันนี้น่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วเราจะได้ดูพลุแบบไม่ต้องเบียดคนเลย
ก็อีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องทำเป็นประจำก็คือจองรถรับส่งสนามบินคือหลังๆด้วยความที่แบบมันอ่อมแก่อะมัน
มันแก่
<chuckles> ทุกครั้งเราจะใช้แอป Klook กับ Traveloka ซึ่งก็จะเปรียบเทียบราคากันว่าแบบอันไหนราคาดีกว่าแล้วก็ดูจำนวนคนที่ไปอย่างตอนที่ไปตุรกีอ่ะเออเราก็จองก็คือจองผ่านแอปซึ่งรู้สึกว่ามันสะดวกมากๆแล้วก็ราคาดีกว่าที่เราแบบไปซื้อหน้างานหรือว่าแบบไปจองตรงสนามบิน
อืม
หรือว่าอย่างบางทีเราอาจจะจองเป็นแบบทัวร์แค่แบบเฉพาะวันอะ private tour
อืม
ณเมืองนั้นๆอันเนี้ยก็ตอบโจทย์นะคะสำหรับใครที่อยากไปเที่ยวเป็นกลุ่มแล้วก็อยากให้เก็บได้ครบแบบสบายเคยเจอประสบการณ์ระทึกอะไรบ้างอยากให้เพื่อนๆตรงเนี้ยมาช่วยกันแชร์ประสบการณ์ระทึกแล้วก็แก้ปัญหายังไง
อืม อย่างยุโรปอย่างเงี้ยมันจะเป็นประเทศที่คนอาจจะมองว่าปัญหามันเยอะซึ่งจริงๆแล้วมันก็เยอะจริงๆแหละคืออย่างเราเจอมาล่าสุดกับเฟิร์นเลยคือเราจองตั๋วรถไฟไปก่อนมันก็เป็นความไม่รอบคอบของเราเองที่ว่าชื่อสถานีรถไฟกับชื่อเมืองมันคล้ายกันเว้ยอย่างแบบที่ปารีสเวลาที่มันจะไปแบบตะวันออกตะวันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนสายใต้บ้านเราคือมันจะชื่อว่า
เออ
Gare de Lyon แต่ทีเนี้ยเราก็จองลียงเหมือนกันแต่มันเป็นเมืองลียงแล้ววันที่เราไปถึงเราก็แบบทำไมตารางรถไฟไม่ขึ้นสักทีวะสรุปอ้าวไม่ใช่เราจองผิดอะคือจริงๆเราต้องขึ้นที่ปารีสแต่ชื่อปารีสมันคือ
ผิด
Gare de Lyon แต่เราไปจองแบบลียงปารีเออที่มันเป็นแบบ
เมืองใต้เออ
ลียงทางใต้อะแล้ววันนั้นเป็นวันที่มีตลาดคริสต์มาสวันสุดท้ายทำให้เราอะจะต้องแบบยังไงก็ต้องไปที่พักก็อยู่ตรงนั้นแล้วเราก็เลยจ่ายเงินเพิ่มนะคะคืออันเนี้ยคือข้อคิดนะคือเราอยากให้ทุกคนอะเช็คเรื่องตารางรถไฟดีๆชื่อสถานีรถไฟอะเพราะจริงๆแล้วในในยุโรปทั่วยุโรปเลยเขาก็ชอบตั้งเป็นชื่อเมืองกันในบางทีอะ
ไป คล้ายๆกัน คืออันเนี้ยค่ารถไฟมันค่อนข้างแพงก็คือถ้าจะมีแผนไปเที่ยวอยู่แล้วอะแนะนำให้จองล่วงหน้าสามเดือนซึ่งจะบอกว่าวันนั้นอะตกรถไฟอันนี้ไม่พอเราอะนั่งรถไฟไปเยอรมันต่อส่วนปอมอะนั่งไปสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็คือวันนั้นอะอยู่ดีๆรถไฟก็คือ delay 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 สักพักยกเลิกเลย cancel เลยแล้วเราก็งงว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นซึ่งสุดท้ายก็คือต้นไม้หล่นทำให้รถไฟอะไปต่อไม่ได้สุดท้ายอะต้องนั่งแท็กซี่แท็กซี่ประมาณแบบ
ใช่ วิ่งไม่ได้
หกพัน แต่คือความโชคดีอะบางสายอะมันสามารถ refund ได้หรือว่าถ้าเรา delay มาจากอันเก่าอะเขาจะให้ให้ตั๋วอันใหม่เราซึ่งเราก็ไปได้แต่คือพอยคือกูต้องออกจากฝรั่งเศสเพื่อไปถึงสถานีรถไฟที่จะไปเยอรมันก่อนซึ่งตอนนั้นไม่มีรถไฟเลยหลังจากเจอครั้งนั้นอะเข็ดเหมือนกันนะแบบเวลาจะขึ้นรถไฟคือหลอนแล้วว่าแบบเชี่ยแม่งจะยกเลิกไหมจะเกิดอะไรไหมก็เลยรู้สึกว่าเออการเที่ยวยุโรปอะบางทีมันแบบแอบลำบากตรงเรื่องนี้แล้วก็เผื่อเวลาอะไรดี
อืม ถ้าจะไม่ให้มีปัญหาเลยคือเผื่อไปเลยแบบชั่วโมงสองชั่วโมงอะเพราะว่าแบบหน้างานอะคือเราไม่รู้เรื่องด้วยแล้วแบบภาษามันก็ยากอีก
ๆเออ
ถ้าเราขึ้นช้าถ้าเราจองแบบไม่ได้ล็อก seat อะมันไม่มีที่นั่ง
ไม่มีที่นั่ง
อย่างล่าสุดตอนนั้นที่ไปสวิตก็คือยืนนานสัสๆอะ
อืม ยืนหลายป้าย
เออยืนแบบมันไม่ได้เผื่อให้คนไม่มีนะเว้ยคือคนที่ไม่มีก็ต้องไปหาที่อยู่เองและอีกอย่างนึงคือเวลาไปยุโรปอะกระเป๋าอีกก็อีกเรื่องหนึ่งกลัวโจรก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม เคยแบบกระชากกระเป๋าไม่รู้อะ
มีอะไรแนะนำปะอ่ะมึงเคยไปอยู่ประสบการณ์กับคนโดนบ่อยใช่
ที่อิตาลีคือเหมือนเข้ารถไฟแบบเหมือนแบบมาแบบผลักมึงเข้าไปปุ๊บออกมาอ้าวกระเป๋ากูหายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนกูร้องไห้เลยมึง
แต่เขาไม่ช่วยใช่
เขาไม่ช่วยแต่คือเราก็จะแต่งตัวให้มันแบรนด์นงแบรนด์เนมอาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้ถือแบบ
นาฬิกาอะไรเงี้ยเออ
ตะโกนหรือว่าแบบย่านที่มันน่ากลัวก็อย่าไปจองที่พักแถวนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งมันก็โยงมาถึงว่าเวลาที่เราไปทริปอะโดยเฉพาะพวกยุโรปอเมริกาอยากจะบอกทุกคนว่าประกันนี่สำคัญนะ
อืม
อืม
เพราะว่าอย่างบิงก็เคยมีประสบการณ์ก็คือเคยตกเครื่องมาแล้วแบบลำบากมาก คือมันไปตกเครื่องแล้วเขาดันไม่ช่วยอีก ซึ่งมันก็จะยุบยิบไปหมด อยากจะบอกทุกคนว่าประกันสำคัญ แต่ว่าก่อนซื้อไม่ใช่แค่กดกดคือต้องอ่านดีๆ เพราะว่าเราก็เคยเจอประสบการณ์คือเขาไม่เคลมทำตัวเองให้รัดกุมมากที่สุด อย่างหลายคนก็จะมีปัญหาคือกระเป๋าไม่มา
เคยตอนไปยุโรปที่ว่าเราอะเหมือนแบบเราไปในช่วงที่มันใกล้ๆจะตกเครื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วขากลับอะพอมาถึงสุวรรณภูมิแล้วอะกระเป๋าไม่มาโชคดีที่ว่าในกระเป๋านั้นมันไม่ได้มีของมีค่าอะไรตอนนั้นก็แบบช่วงเรียนเนาะมันก็มีแค่เสื้อผ้าแล้วพอวันต่อมาเหมือนเขาก็ส่งมาให้ที่หน้าบ้านเลยเว้ย
อืม
แต่ขอเสริมนิดนึงว่าเวลาจัดกระเป๋าอะพวกของมีค่าให้เอาไว้ใน carry on
เออ
เออ
เพราะว่า
เออ
ใช่
มันแบบกระเป๋าบางทีมันไม่มาแล้วคือเสียหายหลายบาท
จริง
อยากบอกว่าสายการบินก็สำคัญ ประกันก็สำคัญโดยเฉพาะเวลาที่จะไปเที่ยวยุโรปเนี่ยไม่รู้ว่าจะเสี่ยงอะไรขนาดนั้น
อืม
อย่างบิงก็เคยมีประสบการณ์ครั้งเดียวแล้วก็รู้สึกว่าครั้งหลังจากครั้งนั้นนะทำให้เราแบบไม่สับเพร่าอีกเลย เวลาไปสนามบินอะคือเราเคยทำมือถือหายก่อนขึ้นเครื่องแล้วมันลำบากมากเว้ยคืออันเนี้ยมันลำบากเพราะว่าเครื่องมันจะ take off แล้วอะณจุดนั้นคือเขาเรียกขึ้นเครื่องแล้วมือถือกูมาดันหายตอนแบบ ข้างหน้าคือคนใน flight เนี่ยแหละขโมย เพราะว่าไปลืมไว้ในห้องน้ำแต่มันลืมชนิดที่แบบว่าหันไปอะแล้วมันหายไปแล้วอะคือมันเร็วมากอะคือแอร์เขาก็จะถามเลยว่าจะไปต่อไหมคะอยากให้ทุกคนอะมีสติ เพราะว่าครั้งนั้นอะไม่มีสติจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าหลังจากนั้นอะจะไม่เป็นอีกเลยเวลาลืมมือถืออะอันนี้ข้อสุดท้ายละกันไหนๆก็มาแบบสามคนมาแชร์แล้วเราก็อยากจะให้ทุกคนอะเพื่อนๆเรามาช่วยกันแชร์สามประเทศที่อยากแนะนำทุกคนในหัวข้อที่แบบไปกับแฟนไปกับครอบครัวแล้วก็ไปกับเพื่อน โอเคสำหรับเรานะคะ ถ้าไปกับครอบครัวก็ต้องดูด้วยว่าครอบครัวเราอ่ะเป็นสภาพไหน พ่อแม่เราไหวแค่ไหนสำหรับเราเราจะเลือกทริปที่ค่อนข้างสบายหน่อยการไปกับครอบครัว เราชอบพาพ่อแม่ไปญี่ปุ่นที่สุด เพราะเรารู้สึกว่ามันง่าย
อืม
โดยเฉพาะเมืองที่แบบไม่ได้พลุกพล่านมากก็จะยิ่งง่าย มันมีอะไรที่ตอบโจทย์กับวัยเขาด้วยหลายๆวัยอ่ะ อันนี้ก็รู้สึกว่าการไปกับครอบครัวไปญี่ปุ่นมันได้ทั้งครอบครัวจริงๆ
อืมอืม
อืม
อย่างประสบการณ์ที่เราเคยพาครอบครัวเราสวยจริงๆนะเราชอบมากคือสวิตรู้สึกว่าการพาพ่อแม่ไปในตอนนั้นนะคือคุ้มค่ามาก แต่ทีเนี้ยค่าใช้จ่ายมันสูงแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันเดินทางลำบาก
อืม
อันนี้บิงก็รู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคกับการไปเที่ยวกับครอบครัว พอไปถึงอ่ะขึ้นขึ้นขึ้นลงลงรถไฟอ่ะคือคนมีอายุเขาจะเหนื่อยมาก
อืม
ถ้าให้เลือกเอเชียบิงก็เลือกญี่ปุ่น แต่ว่าถ้าให้เลือกยุโรปอ่ะเราเลือกเป็นแบบสวิต
รู้สึกว่าดานังที่เราเพิ่งไปมาเป็นอะไรที่ตอบโจทย์กับการไปครอบครัวนะเดินทางมันก็ง่ายเช่นแบบอาเช่าคนขับรถหรือไม่แบบเรียกแกร็บมันก็ยังง่ายแล้วก็ของกินมันก็กินง่ายบรรยากาศก็ดีรู้สึกว่าถ้าไปกับครอบครัวอันเนี้ยเขาน่าจะชอบ
อะอย่างเราอะถ้าเป็นแบบเอเชียเราอะแบบแนะนำฮ่องกงเพราะล่าสุดที่ไปกับครอบครัวเรารู้สึกว่าพ่อแม่เรา enjoy กับการแบบไหว้พระไหว้เจ้าอะนึกออกปะ feel แล้วแบบฮ่องกงบางทีมันแบบมันไม่ได้เดินทางลำบากอาหารการกินอาหารจีนอะไรเงี้ยก็ชอบส่วนยุโรปอะรู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยเหมาะกับผู้ใหญ่ถ้าไปหน้าหนาวนะหลังๆก็เลยคิดว่าเอเชียน่าจะเหมาะกับการที่ไปเที่ยวกับครอบครัวมากกว่า
อ่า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 
กับเพื่อน
กับเพื่อนอะแม่งไปได้หมดเลยเว้ย
เออจริง
เออไปได้หมดเลยเว้ย
คือถ้ากับเพื่อนเนี่ยคือความไปได้หมดอะเกาหลีก็ไปได้
ไปได้
ให้พูดรวมๆว่าเกาหลีได้ ประเทศไหนก็ตามที่มีช้อปปิ้งไปกับเพื่อนได้หมด แต่ถ้าที่เรารู้สึกว่าเราชอบสุดนะที่ไปกับเพื่อนมาเราชอบตุรกี
อืม เออเราก็ชอบ
เอออันนั้นด
เออ เรา
ตุรกี
ี
ชอบมากเรารู้สึกว่าแบบกิจกรรมมันเยอะ มันมีอะไรให้ทำแบบหลากหลาย แล้วก็รู้สึกว่าเออมันดูสนุกดีอะว่าไหม
เป็นอะไรที่แปลกใหม่ไงเพราะว่าถ้าอย่างแบบสมมติเราไปแค่เกาหลีโฮจิมินห์ญี่ปุ่นอะส่วนใหญ่มันก็เน้นช็อปแต่ว่าตุรกีเราไม่ได้ไปช็อปไงเราไปทำแบบ
อืม
activity หลายอย่างเออ
เออซึ่งเรารู้สึกว่า activity อันเนี้ยที่เราไปทำที่ตุรกีอะไปกับพ่อแม่ก็อ่อม
ไม่ได้ไม่แบบมันไปขับเอ
มึงขี่เอ ทีวี
ทีวี อ่ะ
ใช่หรือว่าถ้าไปกับแฟนมันก็จะได้อีก vibe นึงแต่พอมันไปหลายๆคนอะมันสนุกดี
มันหนุก
เออ
ถ้าใครมีโอกาสเราก็อยากหาที่ไปกับแก๊งเพื่อนอะลองเอาตุรกีเป็น
ไป
list ไว้สนุกแน่นอน เราคิดว่าการไปอเมริกาเหมาะกับการไปกับเพื่อน เพราะว่าเพราะว่าเวลาพวกไปอย่างเงี้ยมันเป็น
มาก
road trip การไป road trip ก็คือยิ่งคนเยอะมันจะยิ่งถูก แต่อันนั้นมันค่อนข้างครบในความเป็นวัยรุ่นอะรู้สึกว่าเออเป็นทริปที่สนุกมากๆถ้าใครมีโอกาสไปกับเพื่อนเรา budget สูงหน่อยอะไปอเมริกาเลยอะไปกับแฟนบ้างเอาเดี๋ยวก่อนอันนี้คืออาจจะคบแฟนนานสุดก็ละเริ่มจากคนนี้แล้วกัน
ที่ที่ไปกับแฟนแล้วดีที่สุดสำหรับเราคือยุโรปเว้ยฝรั่งเศสปารีสคือหน้าหนาวคือโรแมนติกมากจริงๆบางทีไปกับเพื่อนอะอย่างแบบช่วงที่ไปกับเพื่อนมาหลายรอบคือก็ยังก็ยังมีความรู้สึกที่ว่าแบบ เออ กูน่าจะมากับแฟนสองคนว่ะ
จริงๆก็รู้สึกว่าไปได้หมด แต่ว่าที่ที่แบบไม่ควรไปกับแฟนเลยคือการที่เราช้อปปิ้งหนักๆโฮจิมินห์เงี้ยตัดออกอ่ะจริงๆอยากไปสวิตอีกรอบแบบต้องไปช่วงเมษา
อ๋อเออ
จากที่บิงไปมานะ ก็คิดว่าโอซาก้าญี่ปุ่นอะตอบโจทย์มากกว่าโตเกียวอีก เพราะว่าโตเกียวเนี่ยเราจะเน้นช้อปปิ้งเยอะไง แต่ว่าโอซาก้ามันได้หลาย vibe มันมีเมืองแบบเยอะ แล้วมันก็เดินทางไม่ยากมาก เรารู้สึกว่าทริปนั้นอะดีงามมากๆ คือถ้าแนะนำว่าถ้า location แรกที่จะไปเดทกับแฟนจริงๆนะ ถ้าไปต่างประเทศอะโอซาก้า
อังกฤษก็ได้
อังกฤษอะคือตอบโจทย์กับแฟน เพราะว่าส่วนใหญ่อะเราอยู่ในเมือง แค่ไปนั่งไฮปาร์คมันก็น่ารักแล้วกับแฟนอะนึกออกปะ
ก็เพราะว่าแกกำลังน่า
เออ
เออหรือเปล่า
รักอยู่ไง ลองเป็นกูอาจจะไม่น่ารัก
คือ
มึงให้กูไปนั่งกับไอปอนที่ไฮปาร์คกูว่าแบบ
ก็ได้นะมึง ไอ้แนนอาจจะด่ากูกับแบบมึงกลับไหม
หมายถึงว่าเรารู้สึกว่าถ้าเรามีงบประมาณพอแล้วถ้าเราจะเลือกไปยุโรปสักอันนึงอะเอาที่แบบดีจริงๆอะแล้วไปถูก
อืมอืมอืม
season อะอังกฤษรอบที่แล้วดีมากจนรู้สึกว่าอยากไปกับแฟน คิดว่านิสัยส่วนตัวที่เรากับแฟนว่าแบบจะชอบแบบไหน แต่ว่าถ้าให้เราแนะนำคร่าวๆของเราเราคิดว่าตามนี้ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราสามคนมาแชร์ประสบการณ์การไปเที่ยวกับเพื่อนทั้งหมดทั้งมวลที่คิดว่านั่งเล่ายาวๆน่าจะมีประโยชน์แต่ถ้าใครอยากไปเกาหลียังไงนะ
ก็ต้องไปช็อปนี่นะคะ Rejoice ที่วัตสันนะ มันไม่ได้แค่ไปกับเรา แต่ว่าเขาก็ยังมีแจกตั้งอีกห้ารางวัล
ครับใช่ สำหรับคนที่เป็นสมาชิกวัตสันเท่านั้นนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็ไปสมัครได้นะคะ คนละห้าสิบบาทเท่านั้น
ก็ถ้าใครอยากไปเกาหลีนะคะ ก็ไปร่วมกิจกรรมนี้ได้เลยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ เราสามคนก็มานั่งเล่าเรื่องราวแชร์ประสบการณ์การเที่ยวกับเพื่อนต่างๆนานาทั้งหมดทั้งมวลคิดว่าคลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายคนที่ดูอยู่ อยากจัดทริปไม่รู้จะเริ่มยังไงดี ก็คิดว่าคลิปนี้จากผู้จัดทริปมาแล้วหลายครั้ง น่าจะแชร์ได้เออ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ
อืม
อย่าลืมว่า
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์